สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแจ้งเตือนเงินเข้าของวันพรุ่งนี้นะครับ20 พฤศจิกายน 68 นะครับรัฐบาลโดยกระทรวงการคลังนะครับมีนัดโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบางบัตรคนจนแล้วหลังจากนั้นนะครับอีก4วันก็จะตรงกับวันที่24 พฤศจิกายนนะครับก็จะมีการโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบางบัตรคนจนอีก1รอบนะครับ และนี่นะครับพรุ่งนี้วันพฤหัสบดีที่20 พฤศจิกายน 68 นะครับรัฐบาลจะมีการโอนเบี้ยพิเศษให้1รายการนะครับเป็นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจำนวน200บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้สำหรับเงินตรงนี้นะครับก็จะเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนนะครับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ18ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200บาทต่อคนต่อเดือนจากเดิมที่เคยได้รับ800บาทในทุกวันที่10ของเดือนรวมจะได้รับเบี้ยความพิการเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กระทรวงการคลังก็ได้เพิ่มความสะดวกให้กับท่านผู้พิการนะครับโดยจะทำการโอนเป็นเงินสดไปที่บัญชีเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยประจำของทุกเดือนนะครับเดือนละ800บาทสรุปง่ายๆนะครับก็คือถ้าท่านมีบัญชีพร้อมเพย์เขาจะโอนไปที่บัญชีพร้อมเพย์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแต่ถ้าบัญชีพร้อมเพย์ไม่มีเขาก็จะอนุโลมให้นะครับไปเข้าบัญชีที่ท่านได้รับ800นะครับซึ่งกรณีนี้ได้รับยกเว้นนะครับถ้าเป็นสวัสดิการของท่านผู้สูงอายุนะครับจะไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้นะครับอันนี้เขาถือว่าท่านผู้พิการนี้เดือดร้อนกว่าใครนะครับเขาก็เลยอนุโลมให้นะครับอย่างกรณีเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมถ้าไม่มีบัญชีนะครับเขาก็ไม่โอนให้สักบาทนะครับจนกว่าท่านจะไปผูกพร้อมเพย์นะครับหรือไปทำหนังสือยินยอมให้โอนเงินเข้าบัญชีของผู้อื่นหรือบัญชีที่ท่านเป็นชื่อร่วมกับผู้อื่นนะครับ วันต่อมานะครับวันจันทร์ที่24 พฤศจิกายน 68 นะครับกลุ่มเปราะบางบัตรคนจนก็จะมีเบี้ยพิเศษโอนเข้ามาอีก1รายการนะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 68 รอบเก็บตกครั้งที่2จำนวน800 บาทกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในอัตรา100 บาทต่อคนต่อเดือนจำนวน8 เดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายน 2568 โดยจะทำการโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์และบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งตามหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่น และนี่นะครับเป็นตารางการโอนนะครับครั้งนี้เป็นการโอนรอบเก็บตกครั้งที่2นะครับโอนเงินวันที่24 พฤศจิกายน 68 นะครับผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ก็คือเกิดก่อน 1 กันยายน 2508 ท่านจะได้รับเงินภายในกำหนดนี้นะครับท่านต้องทำเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งใน2ข้อนี้นะครับก็คือถ้าเป็นกรณีที่ท่านรับเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขประจำตัวประชาชน13หลักนะครับท่านจะต้องทำอย่างช้าสุดเลยก็คือไม่เกินวันที่19 พฤศจิกายน 68 นะครับส่วนกรณีที่ท่านไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะครับแล้วก็จะใช้วิธียื่นหนังสือให้ความยินยอมเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นนะครับกรณีนี้ต้องเร็วกว่าเดิมอีกนะครับก็คือท่านต้องทำไม่เกินวันที่6พฤศจิกายน68นะครับเรียกว่าบัญชีที่ท่านรับโอนนะครับทั้ง2อย่างนี้เงื่อนไขก็จะแตกต่างกันนะครับอยู่ที่ว่าท่านอยากจะรับเงินทางไหนนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าท่านทำไม่ทันนะครับภายในกำหนดนี้ท่านก็จะไม่ได้รับเงินในวันที่ 24 พฤศจิกายน 68 นะครับท่านก็อาจจะต้องเสียเวลาช้าไปอีก 1 เดือนนะครับ และนี่นะครับเป็นตารางสรุปเงินเข้ากลุ่มเปราะบางเด็กผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนพฤศจิกายน 68 นะครับตารางตัวนี้นะครับผมได้ทำมาฝากท่านผู้ชมจะได้ทราบเลยนะครับท่านอยู่กลุ่มไหนจะได้รับเงินกันกี่บาทกี่เด้งได้วันที่เท่าไหร่นะครับเริ่มจากกลุ่มแรกนะครับกลุ่มเด็กอายุ 0-6 ปีนะครับจะได้รับเบี้ยหลักในวันที่ 10 นะครับแล้วเบี้ยพิเศษอื่นๆนะครับในเดือนนี้กลุ่มเด็กจะไม่ได้รับอะไรเลยนะครับก็จะได้ทั้งหมดในเดือนพฤศจิกายนจำนวน 600 บาทนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับก็จะได้รับเบี้ยหลักจำนวน 600 ถึง 1,000 บาทในวันที่ 10 เช่นกันนะครับแล้วในส่วนเบี้ยพิเศษอื่นๆกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับนะครับเพราะฉะนั้นสรุปทั้งเดือนกลุ่มนี้ก็จะได้รับทั้งหมด 600 ถึง 1,000 บาทนะครับที่บอกว่า 600 ถึง 1,000 นี้ก็ต้องดูขั้นบันไดของท่านนั่นเองนะครับว่าท่านอยู่ในขั้นไหนนะครับมีตั้งแต่ 600 700 800 แล้วก็ 1,000 บาทนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุแต่กลุ่มนี้นะครับเป็นผู้สูงอายุแต่มีบัตรคนจนด้วยนะครับกลุ่มนี้จะได้รับเบี้ยหลัก 600 ถึง 1,000 บาทนะครับแต่กลุ่มนี้พิเศษก็คือจะได้รับเงินแน่ๆนะครับตามมาตรการเพิ่มวงเงินบัตรคนจนปี 68 นะครับโดยเงินก้อนนี้นะครับจะได้รับวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับจำนวน 850 บาทเป็นการโอนเงินเข้าในวงเงินบัตรคนจนนะครับและกลุ่มนี้นะครับยังมีเบี้ยพิเศษโอนเข้ามาอีก 1 เบี้ยนะครับเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 68 นะครับวันที่โอนนะครับก็คือ 24 พฤศจิกายนนะครับเงินที่โอนทั้งสิ้นก็คือ 800 บาทนะครับแล้วก็จะโอนเข้าในช่องทางพร้อมเพย์นั่นเองนะครับแต่ตรงนี้ต้องขออธิบายนิดนะครับท่านผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับถ้าท่านใดที่ได้รับมาแล้วเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับในเดือนนี้นะครับแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยรับแล้วก็ไปทำการแก้ไขความสมบูรณ์ของการรับเงินโอนนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะได้รับในเดือนนี้นะครับก็คือวันที่ 24 พฤศจิกายนนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับขั้นต่ำๆก็คืออาจจะได้ทั้งหมด 2 เด้งนะครับก็คือเบี้ยกลุ่มเปราะบางวันที่ 10 กับเงินเพิ่มบัตรคนจนวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับเรียกว่าได้แน่ๆนะครับ2ตัวนี้ส่วนตัวที่ 3 นี้ก็ต้องแล้วแต่นะครับบางท่านก็ได้บางท่านก็ไม่ได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านได้ทั้งหมด 2 เด้งนี้นะครับต่ำสุดเลยที่ท่านจะได้รับก็คือ 1,450 บาทนะครับส่วนถ้าท่านได้ทั้งหมด 3 เด้งนะครับ3สิทธิ์นี้เลยขั้นสูงสุดท่านจะได้รับเงินรวมทั้งสิ้นนะครับ 2,650 บาทนะครับสำหรับเงินตัวนี้นะครับจะกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับแต่สำหรับตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยหลัก 800 บาทในวันที่ 10 นะครับแล้วเมื่อตรวจสอบกับเบี้ยพิเศษอื่นๆกลุ่มนี้ไม่เหลืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเดือนเลยก็จะได้รับ 800 บาทในเดือนพฤศจิกายน 68 นี้นะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการอายุไม่ถึง 18 ปีนะครับกลุ่มนี้ก็จะได้รับเบี้ยหลักในวันที่ 10 นะครับจำนวน 1,000 บาทแล้วเมื่อตรวจสอบเบี้ยพิเศษอื่นๆกลุ่มนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้นะครับสุดท้ายเลยก็คือทั้งเดือนจะได้ 1,000 บาทนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับกลุ่มนี้จะได้รับเบี้ยหลักนะครับ800 บาทในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับอันนี้เด้งแรกนะครับแล้วกลุ่มนี้ก็จะได้เด้งที่ 2 ได้แบบแน่ๆนะครับเรียกว่าได้ทุกคน 100% นะครับก็คือมาตรการเพิ่มวงเงินบัตรคนจนปี 68 นะครับเงินก้อนนี้จะได้วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ 850 บาท แต่เงินตัวนี้นะครับต้องเอาไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้านะครับไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้นะครับและกลุ่มนี้ก็ยังมีสิทธิ์ได้เด้งที่ 3 อีกนะครับเรียกว่าได้แน่ๆทั้งหมด 3 เด้งเลยนะครับสำหรับกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับเด้งสุดท้ายนี้ก็เป็นเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมในวันที่ 20 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับจำนวน 200 บาท เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับจะได้ทั้งหมด 3 เด้งเรียกว่าได้ทุกท่านเลยนะครับรวมกันแล้วก็คือ 1,850 บาทนะครับเพราะฉะนั้น 800 บาทนี้นะครับเข้าในบัญชีธนาคารนะครับส่วน 850 บาทนี้วันที่ 1 จะเข้าในบัตรคนจนนะครับแล้วก็ก้อนสุดท้ายนี้นะครับวันที่ 20 200 บาทเข้าในพร้อมเพย์นะครับ3เด้งนี้เข้า 3 ที่เลยนะครับ
ขอเชิญคุณวัน วิภาไม้สนครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันวันวิภาไม้สนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อเครือข่ายแรงงานพรรคประชาชนท่านประธานคะทุกวันที่เสาร์ที่2ของเดือนพฤศจิกายนคือวันผู้พิการแห่งชาติดิฉันจึงมีเรื่องปรึกษาหารือผ่านท่านประธานไปยังกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการด้วยกัน3เรื่องค่ะเรื่องแรกคือตามที่เมื่อ ปลัดนะคะกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยออกมาพูดว่าจะแก้ไขระเบียบนะคะเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ผู้พิการก็คือให้ตาบอดข้างเดียวเนี่ยถือว่าเป็นผู้พิการถือเป็นเรื่องดีนะคะแต่ดิฉันก็อยากทราบไทม์ไลน์ว่าจะบังคับใช้ได้เมื่อไหร่รวมถึงระเบียบอื่นๆค่ะที่เกี่ยวข้องกับผู้พิการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตาบอดสีและในเรื่องของหูหนวกข้างเดียวเนี่ยเวลาไปรับไปสมัครงานที่ไหนเขาไม่รับนะคะแต่การในระเบียบเนี่ยก็ไม่ถือเป็นผู้พิการเพราะฉะนั้นเนี่ยควรพิจารณาหลักเกณฑ์ใหม่ไหมว่าให้เขาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้จ้างงานเป็นผู้พิการด้วยประเด็นที่2ค่ะเรื่องการกู้ยืมนะคะเงินของผู้พิการในกองทุนผู้พิการนั่นเองนะคะเป็นการกู้ยืมที่ยากมากดิฉันลงพื้นที่ไหนเนี่ยคือยากในการหาคนค้ำประกันค่ะเพราะต้องมีรายได้หลักหมื่นบาทกันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะมาดูแลผู้พิการ1คนเนี่ยก็ต้องลาออกจากงานแล้วมาดูแลผู้พิการเขาไม่มีรายได้ประจำเป็นหมื่นหรอกค่ะท่านประธานเพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆท่านแก้ระเบียบแล้วแก้ให้มันดีไปเลยค่ะเอาหลักเกณฑ์ให้มันง่ายขึ้นให้มันลดความยุ่งยากลงแล้วก็สามารถหาคนไม่ต้องมีคนค้ำเลยก็ได้ให้ผู้พิการเนี่ยได้สามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้อย่างเต็มที่ประเด็นสุดท้ายค่ะท่านประธานตามมติครม.เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน ปี 2567 นะคะมีมติออกมาว่ารับหลักเกณฑ์และหลักการในเรื่องที่จะแก้ไขเบี้ยผู้พิการปรับเป็น 1,000 บาทเบี้ยเด็กเล็กเป็น 600 บาททั่วหน้าตั้งแต่ตั้งครรภ์4 เดือนขึ้นไปเลยและก็เบี้ยผู้สูงอายุนะคะจาก 600 เป็น 700 700 เป็น 800 800 เป็น 1,000 บาทเนี่ยค่ะมีมติแล้วก็จะบังคับใช้ด้วยวันที่ 1 ตุลาคม 68 แต่นี่ผ่านมา 30 ตุลาคมแล้วนะคะยังไม่มีการบังคับใช้เลยงบ 69 ก็ไม่มีตั้งเป้าไว้เรื่องนี้ท่านรับหลักเกณฑ์หลักการแล้วเอาไปวางไว้ที่ไหนคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรับไปแล้วกรุณาทำด้วยนะคะดิฉันต้องการความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะประชาชนรออยู่ค่ะรบกวนด้วยค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ